ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์สาวราศีกุมภ์ น่ารักน่ารักได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์โฮโรแก๊งที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
ราศีกุมด้านการงาน ช่วงนี้อาจเจอสถานการณ์เรื่องงานที่ถาโถมเข้ามาทำให้ดูตึงเครียด แต่ความเครียดใดก็ตามที่เกิดขึ้นกับคุณมันจะมีจุดที่คลี่คลายค่ะ แต่บางเรื่องมักต้องรอเวลาก่อน หาเวลานั่งสมาธิอยู่กับตัวเองนะคะ เพื่อให้เข้าใจชีวิตมากขึ้นว่าบางอย่างไม่มีอะไรได้มาโดยง่ายดายค่ะ ด้านการเงิน ช่วงนี้คุณเองมีเรื่องต้องใช้เงิน อาจจะเสียเงินไม่มีสาเหตุ และอาจจะมีเหตุได้โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ก็ยังมีเพื่อนหรือพี่น้องมักมารบกวนเรื่องทรัพย์สินเงินทอง มีเพื่อนมาก ด้านความรัก คนโสดช่วงนี้คุณต้องทำใจนะคะ เผื่อใจไว้บ้างเพราะอาจจะพบกับความผิดหวังได้ค่ะ สิ่งที่คิดอาจจะไม่เป็นอย่างที่ต้องการ สิ่งต่างๆที่คุณทุ่มเทลงไป อาจจะสูญเปล่าได้ค่ะ ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์รตีเปิดดวง สี่จี ผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ สอบถามโทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง ศูนย์ สอง สาม สี่ หรือ add line id at PRvariety.